คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคู่ปรับสลับร่างซึ่งในวันนี้ได้ยกกองมาถ่ายทำกันที่ชายทะเลสัตหีบเพื่อถ่ายทำฉากเต้นของเต๋าและแพท ซึ่งการได้มาในสถานที่แบบนี้ทีมงานจึงต้องแต่งตัวสบายๆให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ
ดูแต่งตัวพุ่มกับ อันนี้เบาๆนะครับ
แอะ แต่ก็คงจะไม่มีใครเทียบรัศมีผู้กำกับไปได้ เพราะมากมายตั้งแต่หัวจารดเท้า
จูแบบทาครีมมั้งเนี่ยฮะทาครีมมั้ง ไม่ไม่ได้ทาอะไรพี่ เออผิวเยี่ยหยาบก้าน
แอะแอะ กล้าพูดมากเลยค่ะ เพราะผู้กำกับผิวเนียน
เพราะดำเพราะดำไปหน่อยใช่ไหม เธอจึงได้เห็นฉันต้อยต่ำ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เจได้บอกไปแล้วว่าในวันนี้มีการถ่ายทำฉากเต้นของเต๋าและแพทซึ่งบอกได้เลยว่าจะต้องผ่านไปแบบสบายสบายเพราะทั้งคู่นั้นซ้ายได้ซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีประกอบกับอยู่ในวัยหนุ่มสาวที่มีพละกำลังเหลือเฟือ แอะ แต่ไม่ว่ากำลังจะเหลือเฟือแค่ไหน แต่โดนสั่งเต้นซ้ำไปซ้ำมาเกือบสองชั่วโมงขนาดนี้ ให้พระเอกก็ถึงกับเข่าแดง ส่วนนางเอก ให้ดูสภาพกันเอาเองละกันค่ะ
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย